โอ้ยเบื้องหลังเมาส์มอยกันสนุกมากคุณผู้ชม นี่กำลังแย่งเกิดจะจอง astaxanthin กันอยู่นะคะ
กำลังคุยกันอยู่ เอ้ยมันต้องยังไงนะมันฮิตมันโอ้
เออใช่อามาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ ช่วงสีสันโซเชียลนะคะ มาดูกันดีกว่าแหมเราเคยผ่านการเป็นนักเรียนที่แอบหลับหลังห้องมาก่อนเหมือนกัน มันมีสับประงกกันบ้าง แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลย ดูเหมือนนักเรียนอะดูเผินๆนะ เหมือนน้องตั้งใจเรียน
อ่า
ถามอะไรก็ใช่
อืม
ครับ ดี แต่ที่ไหนได้ น้องน้องหลับใช่ไหมจ๊ะ ไปดูคลิปกันค่ะ
괜찮아.
เฮ้ยโตแล้วอะ
괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
หนูตอนแรกนึกว่าเป็นคลิปเด็กน้อย โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
แล้วทำไมเพื่อนแกล้งหนูอย่างนี้ลูก
หนูตอนกลางคืนแหมถ้าเขาวัยรุ่นน่ะ อาจจะมีเล่นเกมติดโทรศัพท์บ้าง เมื่อตอนกลางวันอาจจะง่วงเหงาหานอน แต่ไหนๆแล้ว เพื่อนรักมีคลิปอย่างนี้มันต้องถ่ายสิ พวกเคยเหมือนกันนะ เออแกล้งเพื่อนแต่คลิปนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ไม่แต่แต่ดูไม่ออกว่าหลับนะดูเผินๆอ่ะ
คือ เขาเป็นคนหลับตาปิดไม่สนิท
อ่า
เคยเจอไหมเจอเพื่อนที่นอนแล้วไปถึงเหมือนไม่ได้นอนแต่นอนนะ แต่ตาลืมอยู่
ตาจะปลือนิดนึง
ตาปลือแต่หลับเขาเรียกว่าถ้าแถวบ้านจะเรียกว่าคนห่วงสมบัติ <laughs> เวลานอนแล้วปิดตาไม่สนิทอ่ะเพื่อนก็แซวใหญ่เลยนะคะ เป็นการหลับที่เนียนมากๆเลยค่ะ เชื่อไหมคุณผู้ชมคลิปนี้นะ เป็นไวรัลมากเลยมีคนดูถึง หนึ่งจุดสาม ล้านวิว
โอ้โห
มีคนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ เขาบอกว่าการเรียนผมอาจจะไม่แน่นอน แต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่ๆเฮ้ยชอบคำนี้อ่ะเหมือนรู้จังหวะด้วยนะ ใช่ไหม <laughs> ให้เขานอนเถอะ อีกคอมเมนต์บอกว่าเข้าเรียนทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย ชอบ โอ้ย
แต่น้องเขาแบบช่วงคอแบบแข็งแรงใช้ได้นะ
แข็งแรงพยายามคน
เออพยายามเกรงเอาไว้
ต้องเคยมีคุณผู้ชมเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ต้องมีแหละที่แบบมันไม่อยากจะนอนแต่มันไม่ไหวแล้วอะ
เออ ไม่ไหวแล้ ว
มันตาปืนมันไม่อยากนอนแต่มันแบบต้านไม่อยู่อะ
จริงถ้าเป็นคนอื่นคงแบบ
หลับไปแล้ว
ค้างแล้วไงลงแบบคอพับไปแล้วอะ
ใช่
นี่ยังฝืน
ดีนะบางคนมีเขียนตาที่หนังตานะแล้วก็หลับ
ให้เป็นลูกตา
แล้วก็ครูไปจับไม่ได้อ่ะพวกเคยเพื่อนไปกินข้าวด้วยกันแล้วหลับเขาหลับอยู่ในร้านอาหาร
หลับตรงโต๊ะเลยอะนะ
เขากินเสร็จกินกันนานเงี้ยคนกินเสร็จก่อนก็หลับหลับเสร็จทำไงล่ะอ้าวเก็บของออกมาให้หมด
เหลือคนเดียว
ปล่อยปล่อยเพื่อนที่หลับไว้คนเดียวแล้วก็ตั้งกล้องแอบดูอยู่นานจนเขาตื่นมา
สงสาร
จนไม่เหลือใครอ่ะ มันก็เขินมันก็อายมันโมโหเพื่อนด้วย
มันเหวอด้วยอ่ะมันตกใจแล้วคนเพิ่งตื่นไงมันจะแบบงงๆนิดนึง
เหวอ แล้วงงไปเท่าไหร่ตื่นมาคือพนักงานรอขำอยู่แล้วอ่ะ อายเพื่อนอาย แต่ว่าจะบอกว่าเป็นกลุ่มเพื่อนรักนะอย่างเงี้ย
ต้องสนิทกันนะ
มันต้องแกล้งกัน
อืมต้องแกล้ง
อืม
ส่วนอันนี้ค่ะก็เรื่องของการหลับเหมือนกันอันนี้เด็กน้อย
ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าง่วงมากๆ คือจะหลับอยู่แล้วอะแต่มีสาวที่เราชอบ หันมามองเราอยู่
<laughs>
เราจะทำยังไงดี
เอา
ลองดูค่ะ
<laughs> โอ้ย
<laughs> ก็ต้องยิ้มให้สิ ก็สาวที่เราชอบหันมามองเราทั้งที เราจะหลับได้ยังไง จะไม่ไหวแล้วอะลูกพัดลมลงที่หัวน้องด้วยพอดีไง ลมเย็นๆ
ใช่กำลังมองเลยว่าผมกำลังปลิวๆอ่ะลมเนี่ยเป็นตัวร้ายของการง่วงเลยนะ
<laughs> ใช่
จะบอกให้
แล้วเด็กวัยนี้เนอะเขาก็จะต้องแบบหลับต้องอะไรไง แต่สาวมองไง
หันมา
สาวหันมามองไง
กลับมามองต้องยิ้มอ่ะ
เลยยิ้มสู้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
น่ารักมากเลยคุณผู้ชมอันนี้
เอ็นดูเด็กอ่ะยิ้ม <laughs> คลิปนี้ก็ใช่ย่อยคนดู สองจุดสอง ล้านวิว
ค่ะ
อ่า หลายคนบอกว่าเอาหมอนให้น้องเถอะครับ เอ็นดูไม่ไหว เออ
เป็น
ยังอุตส่าห์ยิ้มอ่ะเนอะลูกเนาะ
เด็กๆอ่ะคือพอไปโรงเรียนปุ๊บบางทีปรับเวลานอนไม่ได้
อืม ใช่ใช่
เมื่อก่อนก็เหมือนกันพาลูกนอนเกินเวลาไปโรงเรียนคุณครูฟ้องเลย
อ่า
เอาเด็กเอาลูกนอนเร็วขึ้นหน่อยได้ไหมคะคุณแม่ เด็กๆกำลังทำกิจกรรมอยู่ไอ้ทาราพิงเสาอยู่อย่างเงี้ย
ต้องถ่ายคลิปทาราเอามาลงคลิปง่วงอ่ะ
ก็เป็นจริงๆหรือว่าเวลาพ่อแม่ชอบซื้อรถที่มันแบบขี่เป็นไฟฟ้าใช่ไหมแล้วขับเล่นในหมู่บ้านอ่ะลูกผู้นั่งไม่ได้เลยนะตอนแรกตั้งกล้องอยู่สักพัก
อืมอืม มันเพลิน
โดนลมอ่ะหลับไอ้ลมนี่คือตัวร้ายแล้วดูน้องในคลิปนี่คือลมพัดตลอดเวลา
ใช่ลมพัดผมปลิวใช่อ่ะเอ็นดู
น่ารัก อ่ะไปที่ต่างประเทศกันบ้างไปเที่ยวที่จีนกันบ้างดีกว่าค่ะเขาบอกว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงที่จีนแต่บ้านเราจะชินกับการใส่ถุงแล้วแม่ค้ามัด ป่องๆแล้วก็มาแกะกินที่บ้านบ้าง
ใช่ และแกะยากเชียวมัดแน่นมาก
โอ้ บางร้านแกะหาปมไม่เจอบางร้านแกะเออปมง่ายแต่นี่พอไปที่จีนสั่งก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงแต่ไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้เอ้าบ้านเขาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เออ
แล้วทำไงอ่ะ โอ๊ยตายห่าบอกเขาว่ากลับบ้านใช่ปะ
ไม่เหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวใหม่ๆมาเลยเนาะ <laughs> นึกคือไม่เหมือนสั่งออกมาจากร้านเลยพอใส่ถุงแบบเนี้ย
ดูแล้วมันแบบไม่กล้ากินเลย
ดูเหมือนดูเหมือนเอาจริงๆเหมือนมันเข้าไปในร่างกายแล้วมันออกมาใหม่ แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมมันเป็นคลิปสุดฮานะคนใช้ ติ๊กต็อก มาโพสต์ไว้นะคะบอกว่าแม่ค้ากินไม่ไหวแล้วขอใส่ถุงขอใส่ถุงกลับไปกินที่ห้องแต่ถุงที่ใส่มา มันเหมือนถุงหูหิ้วบ้านเรา สีหน้าและแววตาน้องดูสิ้นหวังมากมันดูแบบไม่น่ากินน่ะหลายคนเพิ่งเห็นต้องตกใจแน่ๆแต่จริงๆแล้วไม่แปลกนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่คือวัฒนธรรมบ้านเขาค่ะแล้วที่จีนเนี่ยถุงที่เขาใช้เนี่ยเป็นถุง food grade นะเป็นถุงที่ทนความร้อนก็เหมือนถุงก๋วยเตี๋ยวถุงร้อนถุงเย็นบ้านเราอะแหละ
อืม
เออสำหรับใส่อาหารแบบนี้ค่ะเพราะว่าอะไรเขาบอกว่ามันสะดวกพอถึงบ้านเนี่ยนะถึงห้องเขาเอาถุงเนี่ยใส่ไว้ในถ้วยแล้วก็กินได้เลยไม่ต้องเทใส่ถ้วย
อ๋อ แล้วไม่ต้องล้างถ้วยด้วย
ครับ
สบายเลย ใช่เปล่า ก็เอาถุงวาง
เหรอ
ถุงวางบนถ้วย
วาง
แล้วก็เปิดถุงแล้วกินเลย
เพราะมันไม่ไหลเหรอ หรือว่าไอ้ให้มันคุมดีๆให้มันคุมชามดีๆ
ก็อา เปิดคลุมชาม
อ๋อ อ่ะนึกออกละ ถุงมันมีเนื้อแบบนี้เนื้อน้ำกับเนื้อความเหลือ
อา ใช
พอเอาใส่ถ้วยไปเอาตรงที่น้ำใส่ไว้ไอ้ตรงที่เนื้อเหลือ
่ ก็พับลง
พับลงมาให้คุม
แล้วกินเลย
กินเลยเสร็จแล้วก็เอาถุงออกเอาชามคว่ำ
กินเสร็จก็ อาทิ้ง ไม่ต้องล้าง
เหรอ เหรออย่างนี้เหรอ
อา
เออแปลกดี
อาก็ <chuckles> เออ ดีนะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไร จะได้เห็นวัฒนธรรมที่แบบแตกต่างเนาะ
เออแต่นี้ไม่เคยซื้อกลับบ้านมั้งเลยไม่เห็น
แล้วก็เป็นอย่างงี้จริงๆ
ปกติกินที่ร้าน
ใช่เปล่าอย่างงี้คือถ้ามันเกิด
ปกติกินที่ร้านโอ้คลิปนี้เป็นไวรัลนะคะมีคนดูถึง
เออ
หนึ่งจุดเก้า ล้านวิวค่ะมีคนคอมเมนต์บอกว่าเสียบหลอดดูดเลยพี่เอาดูดแทนตะเกียบเลยบางคนบอกตรงที่สั่งไม่ผิดวางลงถ้วยแล้วกินได้เลยไม่ต้องล้างถ้วยอ่า
อืม
อุ้ยต้องมีหลายประสบการณ์ต้องมีคนเคยไปเที่ยวจีนเที่ยวเที่ยวฮ่องกงอ่ะแล้วไปกินน้ำล้างตะเกียบล้างช้อนอ่ะ
เออดีแปลกดี ใช่ ต้องมีคนเคย ไม่รู้
เคยมาแล้ว น้ำอุ่นๆที่โต๊ะไม่ใช่น้ำร้อนที่ไว้ให้กินนะคะเขาให้คุณเอาช้อนเอากะละมังเอาอะไรใส่
เอากะละมัง
ลวกค่ะมันมีกะละมังให้ค่ะให้เอาช้อนเอาตะเกียบเอาส้อมเนี่ยค่ะเทน้ำร้อนลงไปแล้วล้างค่ะ
ลวกก่อน ก่อนที่เราจะใช้
เพราะเขาจะไม่ล้างมาให้เพราะเขาถือว่าไม่สะอาดเขาให้คุณล้างเองแต่คนไทยร้อยทั้งร้อย กินค่ะ
แล้วตะเกียบช้อนก็ไม่ล้างค่ะ
ตะเกียบช้อนก็มันๆอยู่งั้นแหละค่ะ
ใช้เลยค่ะ
แต่อุเราจะแบบดีเนาะร้านนี้ให้บริการมีน้ำร้อนทุกร้าน จนไปเจออยู่ร้านหนึ่งมันจะมีคนจีนนั่งมอง กินไม่เป็นละสิสักพักเขาทำเขาเทใส่แก้วแล้วเขาตะเกียบคนให้ดู
<laughs> แล้วเขาไม่พูดอะไรใช่เปล่า ทำให้ดู
เขาทำอย่างนี้จ้ะ
อ้าว หมดเวลาแล้วเหรอ
เอาหมดเวลาเลยทีนี้
อ้าว ยังมีเรื่องเล่าอีกตั้งหลายเรื่องแน่ <laughs> อ้าว
เอาหมดละ ข่าวยังเหลืออยู่เลยจบกัน
หมดเวลาแล้ว ขอบคุณเสื้อผ้าไหมเอ่ยมี
มีไหมขอบคุณเสื้อผ้าจากพี่มิวและชมพู่ค่ะลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับรายการแซ่บทูเดย์เวลาเดิมลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ